สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ ยาริส หนึ่งจุดสอง เอทีฟ มาไกลจากอ่างทองเลยนะฮะ นี่ดูก่อน พอดีดูจากใน YouTube นะครับ ลูกค้า ก็คันนี้มีปัญหาเรื่องโดนเอา catalytic ออกไปแล้วนะครับ แล้วคันนี้เป็นรถผู้หญิงนะฮะ ก็เลยมีผลถึงไฟโชว์นะฮะเขาก็ไม่สบายใจว่าหลังรถเป็นอะไรก็ไม่รู้ทีนี้ก็ไม่รู้แล้ว ก็เลยมาดูใน YouTube ของผมนะครับอาร์ทอซิ่งก็เลยใส่ catalytic เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ผมก็ใส่ที่ตัวคอนะครับ นะครับ นี่เข้าไปใส่ที่ตัวคอตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยในราคาที่ถูกมากนะฮะที่เราใส่ไปแล้วก็อายุการใช้งานก็ยืนยาวนะครับแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องไฟโชว์กลิ่นเหม็น แล้วเขาก็เลยใส่ปลายท่อกับพักกลางเอ้ยปลายปลายท่อซิ่งกับพักกลางสูตรออโต้ซิ่งสูตรเครื่องพันสองด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปเสียงท่อด้วยว่าคันนี้เสียงท่อจะเป็นไงนุ่มๆสปอร์ตสปอร์ตไม่ดังผู้หญิงใช้ได้ครับ